พร้อมเสมอ
บ้าง
ผม
ไปบ้าน
หยิบเลย
แลกเวรให้หมด
โอ้ แหลกเลยหมดไป
หัวหน้าจุ๋ยจะอยู่เองครับ
ให้พี่ต่อคนเดียวเลยแปดชั่วโมง
โอ้
รวมคนเดียวเลย
เย้
เอาทำสองคนแปดชั่วโมง
โอ้ double เลยนั่นน่ะ สี่คูณสอง
ไอ้คุณสอง
อ่ะ
อ้าว
เออลุยพวกเราทีนี้
เอ้าแล้วไอ้ทีมข้างล่างอ่ะ
เอาน่าจะ
เอาให้เอาให้ลูกพี่
บ่เป็นยังบ่เป็นยังข้างล่างกินบ่เบิดเดี๋ยวผมถือลงไปให้เขา
ซื้อลงไปเข้าดิ
ให้เขาเขากินก่อนเขาเขากินก่อนเขา
กินยังไงพี่
เขาบอกว่าเอาตามสบายเลยเขาบอกคนข้างล่างเลยพี่
มันจะกินคล้ายๆกันกับกับมัน
กินนี่ดีกว่าวะ
หมกปลา
อร่อยเนี่ย
หลายคน
คนละคำบ่
ใจเย็นๆอันไหนเหลือบอกด้วยผมจะเก็บไปกินหรอก
Chicken Who is chicken อืมเป็นไฟ
เอาบางไว้เลย
อันไหนเหลือก็บอกเด้อผมเก็บไปทิม
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
เอลอาสาเอง เดี๋ยวสละ แต่จะตามไปเมืองผมเด้อไปเมืองไหน
เอาจังซี่เขาบอกว่าเหลือทำได้ก็เก็บความลงไปเดี๋ยวผมเอาลงไปผมมีตัวแทนแล้ว
แล้วมีช้อนไหม
ข้างล่างเขาไปหนางานเบิดผมก็จะกินเองเนี่ยโอเคเนาะ
And sauce
เอาว่าเอี้ยน
โอ้มันลื่นจังวะ
ไก่แล้ว ไก่อันนี้คืออะไรนะ
มันบด อืม
หมดกันยาวไหมครับ
ของตั้งเดือนหน้าแล้วออกกันคนละร้อยเนาะแล้วก็เก็บทุนที่เหลือคนละสามเราสั่งหมูมากินเนาะเอาออกร้อยนะที่เหลือออกคนละสาม
สามร้อยเหรอ
เออต้องดูอ่ะ ก็ตอนนี้เดือนนี้เลยบอก
แม่ง
สามร้อยสามร้อยสามร้อยบาท
ไปกินไหน
กินหมูอยู่นี่แล้ว หมูหัน
โอ้หมูหันบันช้างน่ะ
อืม จะได้เก็บตั้งแต่มันที่ยี่ยี่สิบหลัก อย่างนี้
เดี๋ยวให้หัวหน้าหวายร้องเพลงให้ฟัง
ว่าข้าวหอมบ่
เพลงอะไรเพื่อน
เพลงอะไร
ว่าข้าวหอมน่ะ
อืม
อย่าพูดเลย
จะไปหัวของหอม
พันหนึ่งเต็มโต๊ะเลย
เพลงแต่งไหม
ไปสิ
เรียกมากเลย
เพลงให้ทีมงานเพลงนึง
ก็อืม เอานะไก่เกยใครยังไม่ได้กิน
ปรุงรสอันนี้เลี่ยนมาก
เรียนไหม
ติดกระดูกไว้ให้หมาหน่อยเด้อ
ทำแล้วไฟคว่ำ
หมามองหน้าเลยแหละ เอ็นเอ็นอะไรก็ไม่มีติดไปเลยแหละ
ติดกระดูกให้ต้วนว่าแม่งกระดูกกระกินของกูเวทวัน
กินละ กินเดียวรู้เลย
แน่นแล้ว ตายกินสักชิ้นหรือยังเนี่ย
ไปสิ วิงแซ่บ